พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ อยู่กับปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเราจะมาแกงไก่ใส่หยวกกล้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ เรากำลังรวนไก่อยู่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าในนี้ก็มีไก่นะจ๊ะมีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็รวนใส่น้ำมันหน่อยนึงจ้ะเพื่อนๆจ๋าเขาเรียกรวนนะบ้านข้อยเอิ้นรวนเนาะ ภาษาไทยเอิ้นหยังขั่วบ่ขั่วไก่ใส่น้ำมันจักหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ใส่พริกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าพริกตำลงไปนะจ๊ะอันนี้คือทำจำนวนเยอะนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพราะเราจะทำไปทำบุญนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เรามีโอกาสได้มาทำกับข้าวไปทำบุญนะจ๊ะ หา ญาติข้างบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่พอเราใส่พริกลงไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ต้องคนนะจ๊ะเพื่อนๆ และที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาร้านะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าความแซ่บความนัวของอีสานบ้านเราก็คือใส่ปลาร้านะจ๊ะ ตองปลาร้าลงไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ ใส่ลองเบิ่งก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆถ้ามันเค็มหรือมันจืดมันจางเราก็เติมใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆ พอแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวต้องเติมน้ำเติมหยวกเข้าไปอีกนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยวใส่หยวกลงไปแล้วก็ชิมใหม่นะจ๊ะถ้าเกิดว่าไม่พอดีแล้วก็เติมใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะจ๊ะเพื่อนๆ และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวเบือนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแกงหยวกต้องมีข้าวเบือนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวไปแช่นะจ๊ะแล้วก็มาตำนะจ๊ะเพื่อนๆมันจะทำให้แกงเรานัวจ้ะเพื่อนๆจ๋า ข้นน้ำข้นๆด้วยนะจ๊ะ แล้วเราก็เติมน้ำนะจ๊ะพอเรา รวนในคั่วให้สุกแล้วนะจ๊ะแล้วก็เติมน้ำนะจ๊ะไม่ต้องใส่มากนะจ๊ะพอเราจะใส่หยวกเดี๋ยวน้ำหยวกก็ออกมาอีกนะจ๊ะเพื่อนแล้วก็ต้มให้ ไก่สุกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วค่อยใส่หยวกเนาะ แล้วเราก็ต้องเที่ยวคนเขานะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเฮาใส่อันหมงข้าวเบือเนาะถ้าเฮาบอกคนเดียวข้าวบัวเขาสิข้าวเบือเขาจะไหม้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวจ้ะเพื่อนๆจ๋าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วแต่ศรัทธาเลยนะจัดไปนะจ๊ะอยากแซ่บหน่อยหรือแซ่บหลายจัดไปเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ พอไก่เราสุกเริ่มเปื่อยแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ หยวกกล้วยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ใส่หยวกกล้วยแล้วเราก็รอให้เดือดอีกรอบนึงก็คือจบนะจ๊ะเพื่อนๆ พอสุกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ต้นหอมกับผักนางตู่นะจ๊ะเพื่อนๆผักนางตู่นะจ๊ะเข้าไปให้มันหอมแล้วก็ปิดท้ายเลยจะปิดไฟปิดฝาเสิร์ฟได้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าไว้เจอกันคลิป